นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆกลุ่ม YE นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ และท่านนี้นะฮะคือประธานกลุ่ม YE คุณหนิงนะฮะ
จริงๆแล้วก็เห็นโอกาสในการที่เราจะได้พลิกหน้าประวัติศาสตร์นะคะทำรายได้ให้ตัวเองเป็นหลักล้านต่อเดือนให้ได้
มองว่าธุรกิจของเลอาเนี่ยทำได้จริงมาก ๆ เลย เพราะว่ามีลูกค้าสั่งครีมมุกหลายคนเลยค่ะ แล้วก็มีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งค่ะเขามาส่งครีมเหมือนกัน ก็เลยสนใจมาสอบถามเราเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เขาก็เลยตกลงที่จะเป็นตัวแทนกับมุกเลยค่ะ
ผมมองว่าธุรกิจตัวนี้มันสามารถที่จะอย่างต่ำนี่คือไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทต่อเดือน
ครับ
แล้วผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมจะทำรายได้จากธุรกิจตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทต่อเดือนภายใน 2 ปีนี้ครับ
มีโอกาสมารีวิวครีมเลอาแล้วรู้สึกว่าคือมันเห็นผลจริงแล้วก็ใช้ได้จริง ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้ค่ะมาเป็นโอกาสที่เราจะมาเป็นผู้ขายเองมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเองอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากงานล่ามภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็ยังทำเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะ พอมาดูกับของเลอาแล้วอะค่ะของเราเหนือกว่าหลายแบรนด์ที่มีอยู่ในปัจจุบันมาก
คิดว่าใครๆก็ทำได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ เด็กจบใหม่ เด็กที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าคนที่ทั่วไปใครๆก็ทำได้